สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมทางบ้านเข้าสู่รายการคุณเล่าเราขยายนะคะ
สวัสดีครับ
Magazine on Air ที่ชวนคุณผู้ชมทางบ้านเล่าเรื่องเข้ามาค่ะ แล้วเดี๋ยวเราสองคนขยายแล้วก็ขยี้ให้ด้วยนะคะ
ครับ
พบกันเป็นประจำพฤหัสศุกร์สี่โมงครึ่งค่ะ คุยกันผ่านทาง Facebook Live สบายๆ กับฟักแฟงวิภาพรและก๊อตรัตนพลค่ะ
ครับเย็นวันศุกร์วันนี้มีหลายเรื่องเล่าที่เราจะชวนขยายครับ เริ่มต้นด้วยที่การค้นพบหอยทากจิ๋วคุณผู้ชมครับ หอยทากจิ๋วครับ เล็กขนาดไม่ถึงหนึ่งเซนติเมตรเดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้เห็นนะครับ นี่เป็นสายพันธุ์หายากครั้งแรกในประเทศไทยที่เขาโต๊ะกรังที่จังหวัดสตูลครับ นักวิชาการเขายืนยันเลยนะว่านี่คือตัวชี้วัดความสมบูรณ์ในพื้นที่ครับ
ค่ะ แล้ววันนี้พลาดไม่ได้เพราะนี่คือโค้งสุดท้ายแล้วก่อนการเลือกตั้งอบต.นะคะ วันนี้ชวนฟังเสียงพลเมือง ทั้งคนรุ่นเก่าคนรุ่นใหม่ในพื้นที่กับความหวังอบต.ในฝันค่ะ ปิดท้ายนะคะ ไปดูภารกิจของพระนักสื่อสารอาเซียน ช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางที่ต้องกักตัวโดยเฉพาะตอนนี้เชียงใหม่ ยอดผู้ติดเชื้อยังเพิ่ม ดังนั้นภารกิจของพระรวมไปถึงอาสายังต้องไปต่อค่ะ
ครับชวนคุณผู้ชมดูภาพกันก่อนเลยครับ การค้นพบหอยทากจิ๋วจิ๋วขนาดไหนเนี่ยครับนี่อยู่ในมือของเรานะครับ นี่อยู่ในมือของมนุษย์คุณผู้ชมครับ คือจิ๋วมากๆเขาบอกว่าตัวที่โตเต็มวัยเนี่ยขนาดเนี่ยไม่ถึงประมาณสักห้ามิลลิเมตรนะ
โอ้โห เมื่อสักครู่ใช้ไม้จิ้มฟันวัดเลยอ่ะ
ครับ เอาคิด
เล็กขนาดแบบ
อ่ะ
นิดเดียวเองค่ะ
คิดง่ายๆคือเมล็ดถั่วเขียวเขาบอกว่าเล็กประมาณนั้นคุณผู้ชมครับแต่อยากจะบอกว่าอีหอยทากจิ๋วที่คุณผู้ชมเห็นตรงนี้ครับเขาบอกว่าเป็นตัวชี้วัดความสมบูรณ์ในพื้นที่เลยนะอ่ะคุณผู้ชมรูปร่างหน้าตาแบบนี้ถามหน่อยเถอะพี่แฟงชอบไหม
อืม ชอบมาก
ชอบไหมครับ
ชอบมาก
อ่าน่าจะชอบจริงๆคุณผู้ชมครับแต่เขาบอกว่าหอยทากจิ๋วตรงนี้ครับตอนนี้มีการค้นพบแล้วเจอสามจังหวัดด้วยกันคือมีจังหวัดยะลาพังงาแล้วก็จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ
<laughs> ค่ะ คือการค้นพบหอยทากจิ๋วแม้ว่าจะพบในพื้นที่ สาม จังหวัดอย่างที่ก๊อตเล่า แต่ความพิเศษที่เขาโต๊ะกลางจังหวัดสตูลตรงที่ชนิดที่คุณผู้ชมเห็นน่ะ ที่นั่นที่เดียวค่ะ อาจารย์บอยนะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์พงษ์รัตน์ดำรงโรจน์วัฒนาท่านอยู่ภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยบูรพา เป็นหนึ่งในทีมที่เดินเข้าไปสำรวจผู้ชายคนนี้แหละค่ะ อาจารย์บอยนะคะ เดินเท้าเข้าไปสำรวจที่บริเวณเขาโต๊ะกลางนะคุณผู้ชม เฉพาะที่เขาโต๊ะกลางจุดเดียวสำคัญมาก เพราะไปเจอว่ามีหอยทากจิ๋วมากกว่า สิบ ชนิด
ครับ
แล้วก็เจอหอยชนิดอื่นๆด้วยนะคะ แปลว่าจุดนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นชุมนุมหอย คือหอยไปชุมนุมกันตรงนั้น
อ่า ครับ
แล้วเห็นบอกมีสุสานหอยด้วย
มีสุสานหอยด้วยเดี๋ยวชมภาพกันหน่อยครับคุณผู้ชมจะเห็นว่าเปลือกหอยเนี่ย เยอะมากๆคือตรงนั้นเป็นชุมชนหอยอย่างที่พี่ฟักแฟงเล่านะครับ
ค่ะเนี่ยแหละค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ภาพในช่วงเวลาที่ไปเจอเจ้าหอยทากจิ๋ว ชนิดนี้ที่คุณผู้ชมเห็นในภาพอาจารย์บอยบอกเจอที่นี่ที่แรกเขาโต๊ะกลางนะคะ ยังไม่มีชื่อค่ะคุณผู้ชม แต่อาจารย์บอยเรียกว่า หอยทากจิ๋ว หอยกาน้ำสีส้มสันขาว
ครับ
ที่เรียกแบบนี้คือเรียกตามลักษณะเลย คือลักษณะเด่นเขาก็คือมีเปลือกสีส้มเปลือกหอยอะนะคะ แล้วก็มีสันเปลือกหอยบางๆ สีขาวๆ รูปทรงแปลกตาคล้ายกับกาน้ำ
ครับการ
หนึ่งเดียวค่ะ
การเดินทางไปสำรวจเขาโต๊ะกลางในครั้งนี้นะครับใช้เวลาไม่นานคือหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นแต่พบหลายชนิดครับเดินทางไปพร้อมกับชาวบ้านนะครับนำโดยบางหมาน ซึ่งก่อนหน้านี้ครับทีม ตรงนี้เขาได้สำรวจเขาหินปูนหลายจุดในที่จังหวัดสตูลครับอย่างเช่นเขาทานานอำเภอทุ่งว่าเขาพระยางบางสาแล้วก็เขาหินปูนรอบๆเขาโต๊ะกลางครับแต่เขาพบข้อมูลว่าสิบจุดที่พบเนี่ยมีเพียงเขาโต๊ะกลางเท่านั้นนะที่มีระบบนิเวศที่เอื้อต่อการมีหอยทากจิ๋วเหล่านี้ครับส่วนอุปกรณ์ที่ใช้เนี่ยคุณผู้ชมที่ได้เห็นไปนะครับคือมีไฟฉายเท่านั้นแล้วก็มีขวดเก็บตัวอย่างครับไม่มีแว่นขยายนะคือต้องมีการสัง้เกตดีๆอ่ะ
โอ ย สุดยอดอะมองเห็นได้ยังไงอะ
เดินไปนี่ระวังเหยียบอ่าครับ
คือถ้าเราไม่รู้เดินเข้าไปเที่ยวเนี่ยอาจจะเหยียบได้นะก๊อตแต่อันนี้คือนักชีววิทยาที่ลงไปกับผู้เชี่ยวชาญระดับพื้นที่คือชาวบ้านในชุมชน
ครับ
แล้วก็ไปเจอเนี่ยค่ะ หอยทากจิ๋วหอยกาน้ำสีส้มสันขาวนะคะ คุณผู้ชมเห็นแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างคะลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาผ่านทาง Facebook Live หน่อยนะคะ
ครับเดี๋ยวลองไปฟังเสียงจากการลงพื้นที่สำรวจกันหน่อยครับ
เจอไอ้เจ้าหอยตัวหนึ่งผมก็เลยตั้งชื่อมันว่าไอ้หอยกาน้ำสีส้ม แต่ว่าส่วนใหญ่ก็ได้แต่เปลือกไม่ไม่ไม่ค่อยได้ตัวเป็นเท่าไหร่ กลุ่มเนี้ยทั้งประเทศไทยเลย เจอเฉพาะภาคใต้ ทีนี้พอเราไปเอาข้อมูลเทียบกันเนี่ย เก็บไปเป็นสิบจุดอะปรากฏว่ามีแค่ที่โต๊ะกลางที่เดียวที่เจอไอ้เจ้าตัวเนี้ย ทีนี้พอมีภาพรวมขึ้นมาอย่างเงี้ย ในเชิงอื่นๆ เช่นการอนุรักษ์หรืออะไรเงี้ย มันจะมองในเชิงพื้นที่ได้แบบนึงเหมือนกันว่าพื้นที่ไหนเราควรจะ conserve เอาไว้ พื้นที่ไหนที่โอเคเราจะไป manage เขาได้ที่ไม่กระทบ เช่นถ้าไปบริหารจัดการแล้วเนี่ยสิ่งมีชีวิตเนี่ยมันก็ยังมีการกระจายอยู่ตรงอื่น แต่เมื่อเทียบกับพื้นที่ที่มีเฉพาะที่เดียวจุดเดียวเลย อันนี้ sensitive มากหมายความว่าจะจะกระทำอะไรก็ตามเนี่ย มันมีผลกระทบตรงๆเลย
ตลอดเส้นทางที่ไปสำรวจครับอาจารย์เขาบอกว่าหอยแต่ละชิ้นเนี่ยมีความจำเพาะแต่ละพื้นที่นะครับคือหอยจิ๋วเนี่ยมีบทบาทสำคัญคือเขาเรียกว่าเป็นผู้บริโภคลำดับต้นๆครับ
ค่ะ
และยังเป็นตัวกลางในการที่จะเอาแคลเซียมจากธาตุ
อืม
ที่ในดินนะครับขึ้นมาให้สู่ระบบนิเวศครับและที่สำคัญนะครับยังเป็นอาหารให้กับผู้ล่าด้วยคุณผู้ชมครับและการค้นพบหอยทากจิ๋วครั้งนี้นะครับก็บอกให้ประชาชนให้ชุมชนได้รู้ว่าหอยทากนี่แหละคือมีความ เป็นจุดที่บอกว่าชุมชนน่ะมีความอุดมสมบูรณ์และกำลังจะบอกว่าตรงนี้คือบ้านของ สิ่งมีชีวิตที่เป็นเปราะบางครับดังนั้นถ้า ระบบนิเวศแบบนี้หายไปหลายสิ่งหลายอย่างจะหายไปด้วยนะครับ
อุโมงค์อุโมงค์ตรงนี้ก็คือ
อาจารย์เคยเห็นแบบนี้มาก่อนไหมฮะ
คิดว่าการพบ สิ่งมีชีวิตที่สำคัญพวกนี้มันตอบโจทย์ครับที่เราพยายามชี้แจงนำเสนอครับทุกหน่วยงานมาตลอดนะครับว่าไสที่เราจะต้องอนุรักษ์ป้องกันไว้ครับเพราะว่า ในการได้พบสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กขนาดนี้ซึ่งมันมีความเปราะบางมากเลยนะต่อการที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงในพื้นที่ แล้วก็ไม่สามารถที่จะเรียกคืนมาได้เลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าทีนี้มันมีลักษณะพิเศษคือมันมีความอุดมสมบูรณ์มันเป็นพื้นที่ต้นน้ำแต่มีป่าน้ำซับลักษณะหินนี้เป็นหินปูนแต่เป็น เป็นโพรงถ้ำที่มีลักษณะรูปพรุนมันเลยทำให้มีความชื้นที่เหมาะกับหอยเข้าลูกเอิญไม่มีลักษณะแบบนี้อนาคตทิศทางเนี่ยเราก็เลย พยายามที่จะปรับเปิดพื้นที่นะครับเป็นที่ท่องเที่ยวแล้วก็เน้นเรื่องเที่ยวเชิงนิเวศที่จะศึกษาเรื่อง ทรัพยากรธรรมชาติเรื่องสิ่งมีชีวิต
โหมีหอยทากจิ๋วชูโรงเปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวน่าสนใจเลยนะคะคุณผู้ชมโดยเฉพาะตอนนี้คนอยากเที่ยวแบบธรรมชาติด้วยแต่เอาเข้าจริงเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาหินปูนทุกลูกจะไปเจอหอยทากจิ๋วๆแบบนี้เพราะว่าระบบนิเวศแต่ละที่มันไม่เหมือนกันนะคะความน่าสนใจที่เขาโต๊ะกลางอยู่ตรงนี้ค่ะความสมบูรณ์ก็มาละ
ครับ
เราดูว่าเราก็อินแล้วก็ชอบไปด้วยอยากไปเจอสักครั้งหนึ่งเนาะแต่ว่าด้านหนึ่งตอนนี้มีการขอสัมปทานเหมืองแร่ถ่านหินนะขออภัยค่ะเหมืองแร่หินในพื้นที่เขาโต๊ะกลางนะคะหมายความว่าเขาหินปูนเนี่ยจริงๆศักยภาพคือถ้าระเบิดมาแล้วเอาหินปูนไปทำในอุตสาหกรรมการก่อสร้างต่างๆมันได้ไงคะแต่ว่าด้านหนึ่งมันก็มีความสมบูรณ์อยู่ในพื้นที่ด้วยนะคะมีการขอสัมปทานเหมืองแร่หินตั้งแต่ปี
ครับ ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า อะค่ะปัจจุบันอยู่ในการพิจารณาของกรมอุตสาหกรรมเหมืองแร่นะคะชาวบ้านเขาก็เลยยื่นฟ้องกับศาลปกครองเอายังไงดีอะธรรมชาติก็สวยเหมืองแร่ทางอุตสาหกรรมก็บอกอยากจะทำนะคะชาวบ้านก็เลยยื่นฟ้องเพราะว่าด้านหนึ่งเนี่ยค่ะอยากจะให้มีการยกเลิกรายงานรับฟังความคิดเห็นจากเวทีรับฟังความคิดเห็นในพื้นที่เพราะว่าอาจจะตั้งข้อสังเกตว่ามันไม่ครอบคลุมไม่ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่นะคะซึ่งเป็นการยื่นคัดค้านของชาวบ้านที่เขาโต๊ะกลางในพื้นที่ตำบลควนโดนอำเภอควนโดนค่ะแล้วก็ชาวบ้านที่ตำบลทุ่งนุ้ยอำเภอควนกาหลงที่จังหวัดสตูลด้วยเพราะกังวลว่าถ้าเจอเหมืองหินหินปูนเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
ถ้าทำเหมืองหินปูนได้จริงๆอ่ะ หอยจะไปอยู่ตรงไหนอ่ะแล้วหอยทากจิ๋วที่เราสองคนยังไม่มีโอกาสเดินทางไปเจอเลยเนี่ยมันจะอยู่ได้ยังไง
ครับ
อืม
นอกจากเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติที่ควรที่จะรักษาคุณผู้ชมครับสถานการณ์โควิด สิบเก้า เรื่องนี้ก็คงต้องจับตานะครับโดยเฉพาะที่จังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้ก็ยังมีตัวเลขที่เพิ่มขึ้นอยู่นะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะกลุ่มคนเปราะบางในเมืองและก็บนดอยคุณผู้ชมครับจุดหนึ่งครับพระสอนทวีพระนักสื่อสารอาเซียนหนึ่งในทีมพระคีลานุประถาครับคือเขาบอกว่าได้รวบรวมเอาสิ่งของของใช้จำเป็นอาหารครับลงไปให้กับคนที่กักตัวในชุมชนวัดช้างเคี่ยนตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ครับเดี๋ยวลองชมบรรยากาศกันหน่อยครับคุณผู้ชม
ค่ะอยากจะให้คุณผู้ชมดูภาพนะคะเพราะว่าพระนักสื่อสารอาเซียนแล้วก็ทีมอาสาสมัครในพื้นที่อะค่ะ ลงไปในชุมชนนะคะ จุดนี้ถ้าคุณผู้ชมเห็นในภาพเนี่ยจะเป็นห้องเช่า แล้วนอกเหนือจากห้องเช่าอะค่ะ จะมีหอพัก สามหอพักใหญ่ๆตรงนั้นเนี่ยเป็นแรงงานข้ามชาติที่อาศัยอยู่ตรงนั้นนะคะ
ครับ
แรงงานข้ามชาติเนี่ยบางคนมากันเป็นครอบครัวมีเด็กเล็กๆด้วยนะคะ แล้วก็มีคนในวัยแรงงาน เขารับจ้างอะค่ะคุณผู้ชมมีอยู่สักประมาณ สามร้อย สองร้อยถึงสามร้อย คนในจุดนี้ที่ชุมชนช้างเคี่ยนเนี่ยนะคะ คือตอนนี้ต้องกักตัวก๊อตเพราะว่าเชียงใหม่ ยอดผู้ติดเชื้อยังมายังมีอยู่
ครับ ยังมีอยู่
ก็เลยต้องกักตัวค่ะคุณผู้ชมหลังจากที่มีการตรวจเชิงรุกในชุมชน แล้วก็ไปเจอว่ามีผู้ติดเชื้อก็เลยมีกลุ่มเสี่ยง
ครับ
ทางพระนักสื่อสารอาเซียน แล้วก็อาสาสมัครนะคะ ซึ่งมีทั้งคนไทยแล้วก็ชาวต่างชาติชาวฟิลิปปินส์ก็เลยรวบรวมถุงยังชีพ หนึ่งร้อยห้าสิบ ชุดค่ะ ผ่านการสนับสนุนจากหลายภาคส่วนเลยนะคะ แล้วก็นำไปมอบให้กับแรงงานข้ามชาติในชุมชนนี้ค่ะ
ข้าวสารน้ำดื่มแล้วก็นำนมมา เพื่อจะมอบเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบแล้วก็พักตามหอพักต่างๆนะครับก็ต้องขออนุโมทนาขอบคุณกับท่านเครือข่ายทุกท่านนะครับที่ลงมาช่วยร่วมกันเพราะสิ่งสำคัญก็คือว่าในการกักตัวอยู่นี้แน่นอนครับ ต้องขาดเรื่องของอาหาร นะครับเรื่องน้ำดื่มเนี่ยเป็นเป็นเรื่องเรื่องใหญ่ เรื่องสำคัญนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ช่วยกันเนี่ยกลัวว่ามันจะแพร่ระบาดออกไปข้างนอกครับก็ ก็ขออนุโมทนาและเจริญพร
คือปกติแล้วเนี่ยพี่ฟักแฟงครับ คือทางสสจในพื้นที่เนี่ยเขามีงบประมาณในการที่จะช่วยเหลือดูแลผู้ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วนะ แต่ว่ากลุ่มพระกลุ่มนี้ครับเขาก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่พยายามที่จะช่วยเหลือเพิ่มเข้าไปให้มันเพียงพอแล้วก็ทั่วถึงนะครับ
ค่ะ แต่ว่ามีเรื่องความกังวลใจเหมือนกันนะคะ คุณผู้ชม อย่างกลุ่มที่พระแล้วก็อาสาไปช่วยรอบนี้ที่เชียงใหม่เนี่ย ส่วนใหญ่เป็นแรงงานข้ามชาติทีนี้ตอนนี้ค่ะเขาทำงานไม่ได้
ครับ
นอกเหนือจากกักตัวคือทำงานไม่ได้นะคะ เพราะว่ามีประกาศทางจังหวัดบอกว่าถ้าคุณจะทำงาน คุณเป็นลูกจ้างเนี่ย คุณต้องไปฉีดวัคซีนก่อน ไม่งั้นทำงานไม่ได้
อืม
ถ้าคุณไปทำงานแบบไม่ฉีดวัคซีน เจ้าหน้าที่ตรวจเจอสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ทั้งตัวแรงงานและนายจ้างจะโดนค่าปรับแต่มันมีปัญหาซ้อนอยู่ในนั้นนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้คุณผู้ชมจำได้ไหมคะ กระทรวงแรงงานเปิดนิรโทษกรรมให้แรงงานข้ามชาติไปขึ้นทะเบียน จากคนไม่ถูกกฎหมายจะได้ถูกกฎหมายใช่ไหมคะ ตอนนี้มันอยู่ระหว่างขึ้นทะเบียนค่ะ แล้วก็มีแรงงานบางส่วนด้วยที่พาสปอร์ตหมดอายุไปแล้ว แปลว่าอยู่ในสถานะที่ยังไม่ถูกกฎหมาย ปัญหาคือไม่กล้าออกมา บางคนไม่กล้าไปฉีดวัคซีน บางคนไม่มีชื่อด้วยซ้ำ ดังนั้นตรงนี้ มันก็เป็นเรื่องที่กระทรวงแรงงานรวมถึงหน่วยงานในจังหวัดต้องช่วยกันนะเพราะปากท้องเขามีนะ
ครับ
ถ้าเขาไม่ได้ฉีดวัคซีนแปลว่างานเขาก็ทำไม่ได้ด้วย
ครับ จากภาคเมืองคุณผู้ชมครับ ไปดูบนพื้นที่สูงกันบ้างบนดอยครับ พระกฤษณชัยปัญญาวัฒโนครับ ท่านก็เล่ามานะ บอกว่าตอนนี้สถานการณ์ข้างบนไม่ต่างจากข้างล่างครับเพราะว่าตอนนี้ก็มีผู้ติดเชื้อโควิด
ค่ะ อืม
สิบเก้า ดังนั้นชุมชนจะต้องปิดชุมชน ชาวบ้านไม่มีรายได้นะสิ ดังนั้นพระเขาก็เลยช่วยกัน
อืม
ขนข้าวขนของเข้าไปช่วยเหลือครับ แต่ว่าระหว่างทางไม่ง่ายครับ ให้คุณผู้ชมดูภาพครับ คือกว่าจะไปถึง เอาของไปให้เนี่ยลำบากครับ เนี่ยครับ
คือทุลักทุเลพอสมควรนะคะ คุณผู้ชมดูเส้นทางสิคะ คือก่อนหน้านี้เป็นดินเละๆเลนๆในช่วงหน้าฝนน่ะ
ครับ
ตอนนี้พอฝนไม่มาแล้วเจอแดดมันแห้งกรังแล้วหูเป็นรอย รอยรถเนี่ยแหละค่ะ กว่าจะไปถึงได้นะคะ ไม่ง่ายภารกิจนี้ค่ะ แต่สุดท้ายแล้วทางพระสงฆ์แล้วก็บรรดาจิตอาสาก็ ต้องไปให้ถึงนำของที่คุณผู้ชมทางบ้านบางส่วนร่วมกันบริจาคนะคะ ไปมอบให้กับคนที่ต้องกักตัว ช่วยให้ชุมชนสามารถอยู่ได้ในสถานการณ์นี้นะคะ จะเห็นว่าข่าวนี้ที่เล่าให้ฟังเนี่ยเราเห็นบทบาทของพระสงฆ์นะคะ แล้วก็อาสาสมัครเป็นฝ่ายสนับสนุนในสถานการณ์โควิด สิบเก้า
ครับ
แต่ว่าเอาเข้าจริงเวลาเกิดวิกฤต ไม่ว่าจะเป็นโควิด น้ำท่วมไฟไม่มาไฟป่า ฝนหนักเกินไป
คิดถึง
คิดถึงองค์กรปกครองในท้องถิ่นถูกต้องไหมคะ
ครับ
อาจจะต้องเป็นหน่วยงานหลักในการเข้าไปช่วยหนุนเสริมตรงนี้ นอกเหนือจากพลังสนับสนุนจากพระ
ครับ
และบรรดาจิตอาสา ดังนั้นตอนนี้หน่วยงานในท้องถิ่นที่ใกล้ตัวคุณผู้ชมมากที่สุดก็คือ
อบต
อบต.
ครับ ก็คือโค้งสุดท้ายแล้วคุณผู้ชมครับ วันนี้วันศุกร์และวันเสาร์วันอาทิตย์อีกประมาณสักสองวันเท่านั้นครับ กับการเลือกตั้งสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบล และก็นายกองค์การบริหารส่วนตำบลครับ วันอาทิตย์นี้
ค่ะ
หลายคนเชื่อว่าเตรียมตัวและเตรียมตัวที่จะกลับบ้าน พี่ฟักแฟงกลับบ้านไหมครับ
พี่ไม่ได้อยู่ในเขตอบตนะ ไม่เคยได้เลือกตั้งอบตกับเขาสักทีแต่ว่าก็ส่องๆเหมือนกันมีเพื่อนหลายคนเริ่มทยอยกลับบ้านละ
อ่า ครับ ยังไง ครับ คือเขาเลือกจากอะไรพี่แฟง
ส่วนใหญ่ก็ต้องเลือกจากนโยบายค่ะ ปีนี้คนมองที่นโยบายของอบตเป็นหลักด้วยนะคะ
คือครับ อย่างผมไม่ได้กลับคุณผู้ชมครับ แต่ว่าทำได้เพียง คืออยากจะจะได้ผู้นำดีๆ อยู่ในชุมชนของเราอ่ะ ดังนั้นสิ่งที่ทำได้ตอนนี้คือหาข้อมูลว่าใครมีนโยบายอะไร เสร็จแล้วบอกพ่อบอกแม่ป้อนข้อมูลกันสักหน่อย
อ่ะ
แต่ว่าตัดสินใจเนี่ยเรื่องของเขานะ
<laughs>
แต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือคุณผู้ชมครับ สำหรับผมเนี่ยอยากที่จะได้คนที่ เขาพยายามที่จะสร้างอาชีพเสริมให้กับชุมชน เพราะว่าในชุมชนของก๊อตเนี่ยได้เงินครั้งเดียวอ่ะ
อืม
เพราะว่าทำนา ดังนั้นระหว่างระยะเวลาที่รอเงินปลายปีเนี่ยอยากจะให้มีอาชีพเสริมสักหน่อย
ขนาดก๊อตไม่ได้เป็นคนที่กลับไปอยู่บ้านนะหมายถึงทำงานในกรุงเทพนะคุณผู้ชม
ครับ
แต่ว่าก็ยังฝากความหวังไว้ให้กับอบตองค์กรปกครองในท้องถิ่น
ครับ
อยากฟังเสียงคนอื่นบ้างอ่ะ
อ่ะ เดี๋ยววันนี้มีไปชมกันครับ
เรื่องน้ำเรื่องเรื่องน้ำเรื่องข้าวเรื่องอะไร ให้เป็นแกนนำประชาชนบ้าง
อยากให้เป็นคนที่ว่าบ่เห็นแก่หาแก่สิบ เอาใจวัดใจโลดคืออยากให้เฮ็ดงาน เป็นรูปธรรมนามธรรม
อยากให้ ไฟฟ้าไปมันลงพุ่นล่ะมันครบเส้นหัวสายหกคันกระแสเขานะ
อยากให้อบตเข้ามาแก้ไขปัญหายาเสพติดภายในชุมชนนะคะ
เรื่องของการพัฒนาเนี่ยหลักๆก็ น้ำไหลไฟสว่างทางดีเรื่องของอนาคต อาจจะเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวก็ดี
ผู้นำท้องถิ่นก็ควรหาแนวทาง บูรณาการร่วมกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ในเขตการปกครองของท่านที่จะหาแนวทางการรับมือกับน้ำท่วม
มองว่าอนาคตอยากจะได้คนรุ่นใหม่เนาะคิดว่าคนรุ่นใหม่นี่น่าจะมีแนวคิดที่ว่า มองเรื่องของการใช้ทรัพยากรที่ยั่งยืนเนี่ย มาเป็น ในแนวนโยบายนะครับในการบริหารพื้นที่เราสามารถที่ใช้ประโยชน์อะไร ให้ไม่คุ้มค่าที่สุดแล้วมองว่าพื้นที่ของเราเนี่ยจริงๆแล้วเราจะมุ่งไปทางไหน
พี่อยากได้ภาวะผู้นำสูงๆมานำเพื่อให้เกิดวิชาชีพ เกิดเศรษฐกิจ เกิดชีวิตที่ดีขึ้น คุณภาพชีวิตของประชาชนในหมู่บ้านสำคัญที่สุด
นั่นแหละค่ะ นอกเหนือจากน้ำไหลไฟสว่าง คุณผู้ชมจะเห็นว่าความคาดหวังของเสียงส่วนหนึ่งนะคะ ที่เราไป sound check ไปสำรวจมาให้คุณผู้ชมได้ฟังกันผ่านหน้าจอวันนี้เนี่ย หลายคนบอกขอคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้ไหม งานอาชีพน่ะสำคัญนะเพราะว่าช่วงนี้เศรษฐกิจมันก็หลายคนบอกขายของไม่ค่อยได้
ครับ
ขายข้าวก็ไม่ค่อยดีเนี่ยนะคะ ก็อยากให้เรื่องปากท้องเป็นเรื่องหลักที่อบต.เอาไปคิดคำนวณในนโยบายด้วยได้ไหม อันนี้เป็นความหวังความคาดฝันส่วนหนึ่งนะคะ แต่ก่อนหน้านี้ทางแอปพลิเคชัน ซี ไซต์ ของไทย พี บี เอส นะคะ เราก็เปิดแบบสำรวจนะคะ อยากจะระดมไอเดียจากคุณผู้ชมทางบ้านว่าท้องถิ่นในฝันเป็นแบบไหน ปิดแบบสำรวจใน ซี ไซต์ ไปแล้ว แต่ว่าวันนี้อีก สิบห้า นาทีของรายการสุดท้ายอยากชวนคุณผู้ชมทางบ้านเหมือนกัน
ครับ
ลองแสดงความคิดเห็นเข้ามาหน่อยค่ะ ว่าคุณผู้ชมอยากจะมีอบต.เป็นผู้นำแบบไหนกันแน่นะคะ แต่เท่าที่มีการตอบแบบสำรวจกันนะก๊อต เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ใน ซี ไซส์ เขาตอบมาบอกว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เขาจะดูที่นโยบายก่อนเลือก และอีก ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เขาบอกว่าคาดหวังเหลือเกินว่าให้อบต.คนใหม่จะต้องเป็นคนที่เป็นผู้นำ
มี อ่าเพราะว่าสำคัญเพราะว่าในหลายวิกฤตทั้งน้ำท่วมไฟดับ วิกฤตโควิด สิบเก้า คือต้องการการตัดสินใจอย่างรวดเร็วแล้วก็รอบคอบครับแสดงว่าการเป็นผู้นำเนี่ยคือสิ่งหนึ่งที่เขาอยากจะได้ครับ
ใช่ค่ะ อืม
คือครับนอกจากตรงนี้ครับคุณผู้ชมยังมี ห้า ข้อเสนอที่เขาอยากจะเห็นด้วยนะครับ ข้อแรก เขาบอกว่าอยากที่จะเห็นการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวชุมชนครับ คือตอนนี้เทรนด์การท่องเที่ยวชุมชนกำลังเป็นกำลังมาเลยนะกำลังเป็นเทรนด์ครับ
ใช่ค่ะ
หลายที่ก็พยายามที่จะทำชุมชนของตัวเองเนี่ยให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยอ่ะน่าสนใจครับ ส่วนข้อสองเนี่ยเขาบอกว่ามีแผนพัฒนาที่สอดคล้องกับชุมชนครับ คือดูต้นทุนชุมชนก่อน
อืม
มีอะไรแล้วดันให้สามารถที่จะช่วยสร้างมูลค่าได้
อ่า ไปดูข้อสามกันต่อเลยนะ ข้อสามเขาบอกว่าอยากจะได้ธรรมาภิบาลท้องถิ่น ก็โปร่งใสตรวจสอบได้ทำได้จริง แล้วเป็นกลางด้วย ช่วยเหลือคนในพื้นที่นะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือเปิดให้คนรุ่นใหม่นะคะ เข้ามามีส่วนร่วม อบต.จะต้องเป็นกลางในการทำงาน ระบบอุปถัมภ์เขาบอกไม่เอาแล้วนะ เส้นสายเลิกเถอะขอแบบโปร่งใสทุจริตคอร์รัปชันให้หายไปนะคะ ส่วนข้อสี่ค่ะ จากแบบสำรวจบอกว่าอยากจะให้อบต.มีบทบาทในการปกป้องรักษาทรัพยากรในท้องถิ่นนะคะ ให้ชุมชนมีอำนาจในการจัดการตัวเอง ชุมชนออกกติกาออกระเบียบอะไรได้
ครับ
เหมือนกับเรื่องจะนะ ที่น้องคดียะมาเมื่อวานนี้ก็ข้อนี้เข้าเหมือนกันนะเขาก็อยากให้คนในชุมชนสามารถกำหนดทิศทางของท้องถิ่น
ครับ
หรือเขาโต๊ะกังที่เล่าเมื่อสักครู่ตอนต้นรายการ
ครับ
เขาก็อยากบอกว่าเออถ้าเขาทำแหล่งท่องเที่ยวอบตหนุนเขาได้ไหมล่ะ อันนี้ค่ะก็เป็นเรื่องหนึ่งที่คนในพื้นที่อยากเห็น
ครับ ย้ำเป็นข้อ ห้า ที่เขาบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวมา คือต้องการการมีส่วนร่วมของชุมชน
อืม
อยากที่จะร่วมออกแบบ มีโครงการอะไรพัฒนาถามก่อน เผื่อที่จะได้ช่วยกันตรวจสอบแล้วก็ออกแบบชุมชนตัวเองนะครับ
เออถามก่อนนะคะ เขาย้ำไว้ถามคนในพื้นที่ก่อนอ่ะและทีนี้บทบาทที่อบตที่เขาคาดหวังว่าอยากจะให้เป็นเป็นแบบไหนอบตรุ่นใหม่หน้าตาเป็นยังไงนะคะ ดูสามข้อนี้จากแบบสำรวจของเราค่ะคุณผู้ชม ข้อแรกนะคะ แบบสำรวจบอกว่าอยากให้อบตรุ่นใหม่ มีบทบาทในการส่งเสริมการมีส่วนร่วมในท้องถิ่น
ครับ
ข้อสองก็คืออยากจะให้อบตจัดทำแผนพัฒนาท้องถิ่นของตัวเองค่ะ สุดท้ายคืออยากให้อบตส่งเสริมประชาธิปไตยและความเสมอภาครวมถึงสิทธิเสรีภาพของประชาชนในท้องถิ่นด้วย อันนี้เป็นทั้งหมดทั้งมวล อบตในฝันผ่านแบบสำรวจของ ซี ไซส์ ค่ะ
ครับ นอกจากนั้นนะครับในช่วงอวดดีคนรุ่นใหม่เขาก็มีการติดตามกระแส การเลือกตั้งตรงนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมีหลายเสียงหลายรูปธรรมที่อยากให้คุณผู้ชมได้เห็นว่าคนรุ่นใหม่เขามองอบตแบบไหนกันนะครับ
อยากจะให้คุณผู้ชมดูจุดหนึ่งนะคะ คุณผู้ชมเป็นพื้นที่ในภาคเหนือนะคะ คุณผู้ชมคุณสุบินค่ะ เป็นคนรุ่นใหม่จากอำเภอกัลยาณิวัฒนาจังหวัดเชียงใหม่อยู่ที่ตำบลแม่แดดนะคะอาชมภาพกันหน่อย คุณสุบินหน้าตาเป็นแบบไหนอาชมภาพนี้ค่ะ คุณสุบินเนี่ยถือว่าเป็นคนรุ่นใหม่ในพื้นที่นะคะ
ครับ
แล้วก็มีความฝันว่าอยากจะเห็นพื้นที่พัฒนามากกว่าวันนี้ความฝันของคุณสุบินก็คืออยากจะให้มีร้านค้าผลิตภัณฑ์ในชุมชน แล้วเขาวาดฝันด้วยตัวเองด้วยนะ
ยังไงครับ
มีภาพให้ดู
อ่า
มีภาพให้ดู เนี่ยค่ะ ฝันของคุณสุบินอยากจะเห็นสิ่งนี้ในชุมชน คุณผู้ชมทางบ้านดูภาพแล้วอาจจะรู้สึกมันธรรมดาไปหรือเปล่า ก็คือเป็นพื้นที่กลางของชุมชน
ครับ
มีร้านค้าให้คนในชุมชนไปใช้พื้นที่ตรงนี้ในการขายของดีของชุมชน อันนี้คือความฝันของคนรุ่นใหม่อยากจะกระชากเศรษฐกิจในชุมชนให้มันดีขึ้นนะคะ คำถามคือที่นั่นมีอะไรดี ช่วงอวดดีวันนี้คุณสุบินเล่าให้ฟังค่ะ
ผลิตภัณฑ์ผ้าทอที่เราได้มาทำร่วมกับกลุ่มของผู้ทอผ้าของชุมชนของเรานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของผ้าทอมือที่ใช้สีจากธรรมชาตินะครับ ที่นี่ตำบลแม่แดด อำเภอกัลยาณิวัฒนา จังหวัดเชียงใหม่ พวกเราคนรุ่นใหม่ ยู ทู ที ตำบลแม่แดด ได้ร่วมพัฒนาสินค้ากับคนในชุมชน จากของดีที่มีอยู่แล้วที่ไม่ใช่แค่กาแฟนะครับ ยังมีผ้าทอของชาวปากกากยอ ที่นอกจากจะเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับผ้าทอแล้ว ยังเพิ่มช่องทางการขายออนไลน์อีกด้วยครับ
ก็ดีใจที่ คนรุ่นใหม่หันมาสนใจผ้าทอกะเหรี่ยงก็ไม่ใช่ว่าจะแค่เย็บได้เป็น เสื้อกะเหรี่ยงเท่านั้นเรายังสามารถเอามาเย็บเป็นเสื้อแฟชั่น ชุดเด็กก็ได้ หรือเป็นชุดผู้ใหญ่ก็ได้หรือเป็นกระเป๋าเป้กระเป๋าสะพายข้างก็ได้ เรายังสามารถเอามาเย็บเป็นหลายๆแบบได้หลายๆอย่างด้วยค่ะ
นอกจากการทำสินค้าแล้ว คนรุ่นใหม่ที่ทำงาน ยู ทู ที ร่วมกับชุมชนก็มีความหวังนะครับ หวังในส่วนของการที่ผลิตสินค้าแล้ว ทำเส้นทางท่องเที่ยวชุมชนแล้ว ก็หวังว่าจะมีการส่งเสริมการขายในชุมชนนะครับ อย่างเช่นพื้นที่ด้านหลังนี่ก็เป็นพื้นที่ว่างเปล่า สามารถนำสินค้าของเรามาขายยังณจุดนี้ได้นะครับ เราลองไปฟังเสียงเพื่อนๆกันว่าเขามีความฝันความหวังกับการเลือกตั้งอบต.ครั้งนี้อย่างไรบ้าง
ผู้นำชุมชนนะคะอบตสมาชิกอบตนะคะที่จะเข้ามาพัฒนาชุมชนของเราค่ะโดยที่เราอยากเห็นการพัฒนาที่มาพร้อมกับฐานชุมชนนะคะที่ชาวบ้านพร้อมที่จะพัฒนาไปกับผู้นำนะคะนอกจากนี้นะคะเราอยากจะเห็นการพัฒนาสินค้าชุมชนไม่ว่าจะเป็นสินค้าด้านวัฒนธรรมผ้าทอ ผลผลิตรวมทั้งผลผลิตทางการเกษตรนะคะก็คือพวกเราอยากเห็น ชาวบ้านมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นแล้วก็มั่นคงค่ะ
เนี่ยค่ะ นอกจากร้านค้าชุมชนที่ใช้พื้นที่ที่วันนี้มันไม่ได้ใช้ประโยชน์นะคะ ตามความหวังคนรุ่นใหม่เขาบอกว่าอยากจะให้ท้องถิ่นเป็นตัวเชื่อมให้เกิดพื้นที่ขายของออนไลน์เพราะว่าตอนนี้คนกลับบ้านเยอะก็อยากจะสร้างงานสร้างอาชีพ
ครับ ครับ นอกจากตรงนั้นคุณผู้ชมครับ คนรุ่นใหม่อวดดีชวนคืนนี้ สองทุ่ม
ค่ะ
มีวงแลกเปลี่ยนกันครับ คือให้คนรุ่นใหม่เนี่ยเข้ามาพูดคุยแสดงความคิดเห็นกันในคลับเฮาส์
อืม
ใช้ชื่อวงว่าอบต.แบบไหนที่เรียกว่าตาส
ยังไงนะ
ตาสคุณผู้ชมครับ
เออเป็นศัพท์ของคนรุ่นใหม่นะคะ
ใช่ดูอีกทีหนึ่งตาส คุณผู้ชมครับ
แปลว่าอะไรจริงๆแปลว่าอะไร
คือแปลว่า โดนใจอ่ะ
อืม
ทำแบบนี้แล้วจะทำให้เป็นที่พอใจของทุกคนอ่ะ
อืม
เดี๋ยววันนี้ชวนคุณผู้ชมพูดคุยกันแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ ที่ Clubhouse ติดตามรายละเอียดได้ที่เพจแจ่มพิมพ์เข้าไปครับ ตัว J A M ครับผม
ค่ะ ตั้งเวลาไว้สักหนึ่งชั่วโมงช่วงสองทุ่มเนาะแต่ว่าถ้าคุณผู้ชมคุยกันได้ยาวๆเนี่ยเชื่อว่าอันนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจนะคะ
ครับ
ชวนเข้าไปแลกเปลี่ยนกันด้วยไม่ใช่แค่เข้าไปฟังอย่างเดียวเนาะ
ครับผมคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
ปิดท้ายวันนี้ด้วยครูเคนอดิศักดิ์ปู่ล่าครับ เดี๋ยวชวนชมคลิปที่น้องๆโรงเรียนเลโค
ค่ะ
ที่ อำเภอสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ คือครูเคนเนี่ยเขาใช้วิชาแนะแนว
อืม
ในการที่จะสอนเด็กๆให้ทำสื่อครับ เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งด้วยนะ เพราะว่าให้เด็กๆเนี่ยมาเปิดหน้าแล้วก็เล่าเลยว่า ควรทำยังไง ไปคูหาแล้วจะต้องทำยังไงคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมให้ดูภาพ วิธีการเนี่ยครับ นี่เป็นภาพการอบรมนะครับ เดี๋ยวให้ดูบางส่วน อ่ะ นี่เป็นคลิปที่คุณครูกับเด็กๆช่วยกันนะครับ คือเผยแพร่เพื่อที่จะบอกให้กับคนในชุมชนเนี่ยได้รู้ว่า ต้องไปคูหาแล้วต้องทำยังไงต่อพี่แฟงครับ
มีมีเสียงไหมมีเสียงไหม
มีเสียงไหมอ่ะ
คือเป็นคลิปรณรงค์ให้เลือกตั้งแบบไม่มีการทุจริตคอร์รัปชันซื้อสิทธิ์ขายเสียงเลยนะคะคุณผู้ชมแอบฟังเสียงหน่อย
ครับ
น้องๆเขาดีไซน์เองทั้งหมดเลย
อ่า
นี่ค่ะบทบาทสมมุติคนนึงเป็นลูกอีกคนนึงเป็นแม่นะคะคุณผู้ชม
ครับ
จะไปเลือกตั้งลูกบอกแม่ว่าถ้าไม่รู้จะเลือกอะไรให้ดูที่นโยบายอย่าไปเลือกที่แบงค์พันนะ
อ่า ครับ
อืม
อ่ะเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวไปลองชมคลิปบางช่วงบางตอนกันครับ
ဂလူကေဖူဝေမမကိုကနာယီတဲ့ချကေဖောပစဲတော်ထဲနော်မြန်ဘလေခိုထဲနီရဲတော့ချမကဲလို့နဲဘခါနာတဲ့ကဖောရှိဘလွတ်ဘဲနော်လီခွဲဒုခနဲ
包不头门的咱破了当样呢，给毛那铺一来带起货嘞，别货了，你来当过来了呢。
เลือกพอเลือกซื้อสิทธิ์ใครเสียงละกีเลือกพอเลือกสุดเลือกแต่ดูถึงเนาะ
နလျဖုံနော်နကကဘာနီလကဲလောနကွီလန်ချေထုနကွီလန်လူငါချိုင်နာလနီပဲ။
ขอเริ่มในวันนี้เลือกตั้งนอนลิโชบัตรประชาชนที่ อาเกหลักฐานยืนยันตัวตน
ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมถ้าอยากชมกันเต็มๆเนี่ยเข้าไปในแอปพลิเคชัน ซีไซต์ ทีมงานขอ คิว อาร์ Code เลยค่ะเผื่อคุณผู้ชมทางบ้านจะเข้าไปชมคลิปนี้ของน้องๆเพราะว่าเขาดีไซน์ออกมาเป็นแบบแรปเปอร์ด้วย
อ่า
เออมีการร้องแรปแล้วก็รณรงค์เรื่องการเลือกตั้งไม่ซื้อสิทธิ์ขายเสียงนะคะคุณผู้ชมเป็นภาษาปากาเกยอด้วย
ครับ ครับ
ค่ะแล้วคุณผู้ชมทางบ้านถ้าสแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอร่วมจับตาการเลือกตั้งไปพร้อมๆกับไทย พี บี เอส ด้วยนะคะเพราะเดี๋ยววันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้คุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมเตรียมตัวไปเลือกตั้งใช่ไหมคะนอกเหนือจากการเลือกตั้งคุณผู้ชมสามารถจับตาการเลือกตั้งไปด้วย เพราะว่าไทย พี บี เอส เราเปิดห้องข่าวจับตาการเลือกตั้งอบต.ผ่านทางช่องทางออนไลน์นะคะคุณผู้ชมสามารถเข้าร่วมรับชมได้ผ่านทาง Facebook Live ของไทย พี บี เอส และเพจพันธมิตรด้านล่างที่เห็นอยู่นี้เลยค่ะอยู่ดีมีแห้ง The North องศาเหนือนะคะและตะและใต้เพจ Facebook นักข่าวพลเมืองเพจ Facebook ประชาไทยนะคะไทย พี บี เอส รวมถึง Facebook ของมูลนิธิองค์กรกลางเพื่อประชาธิปไตยหรือว่า พี เน็ต ค่ะ จับตากันว่าหน่วยการเลือกตั้งไหน
ครับ
มีการทุจริตไหมคุณผู้ชม เอ๊ะ เอ๊ะอะไร ถ่ายรูปกันเข้ามาได้ แล้วก็จับตากันนะคะ
อ่า
สแกน คิว อาร์ Code เข้าไปในซีไซต์แล้วก็รายงานกันเข้ามา
ครับ เดี๋ยววันนั้นจะเจอกับเราสองคนด้วยนะครับ ทาง Facebook ไทย พี บี เอส และพูดไปว่ามีหลายเพจมาก ๆ ที่ร่วมกันสื่อสาร เพราะว่าอยากจะบอกคุณผู้ชมจริง ๆ ว่าเรื่องอบต.การเลือกตั้งครั้งนี้สำคัญกับชุมชนมาก ๆ นะครับ
ใช่ค่ะ แล้วพบกันนะคะวันอาทิตย์นี้ แต่ว่ารายการคุณเล่าเราขยายเราพบกันเป็นประจำทุกวันพฤหัสบดีและวันศุกร์ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ อย่าลืมว่าถ้าคุณเล่า
เราขยายครับ
วันนี้หมดเวลาแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ